สวัสดีครับ ป๋าดาก JO ทู นะครับวันนี้ก็อยู่ รถตัดมีนบุรี นะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับกะที่พาพี่พาน้อง ไปเบิ่งหลังฮ้านในจักหน้อย นะครับบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าหลังฮ้านเพิ่นเป็นจังไดนะครับแล้วก็ ไปทักทาย เอ่อพ่อแหลมเนี่ยจักหน้อย นะครับ มื้อนี้ก็คิดว่าพี่น้องก็สิมาให้กำลังแรงใจ ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เก่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เนาะคิดว่าเนาะ ก็สิเขามาให้กำลังใจคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮามื้อนี้ นะครับ ไปนี่ นะครับก็คิดว่า ที่เขาไปหา ทางเอ่อแอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งจักหน่อย ที่เห็นเพิ่นบ่เนาะแอดมินนี่เนาะ นะครับที่พ่อเพิ่นบ่เนาะ แอดมินสาวน้อย รถพอหยุดอยู่หลังใดเนาะรถพอหยุดนี่เนาะ รถพอหยุดอันนี้รถขั้วนี่ได้หยังกินเนาะรถขั้วมื้อนี้เนาะ
แบบไงครับ
ลาบคลิปจะไรสิเอาใส่นอน เข้าไปหลังเวทีเขาปล่อยไปทางใดใด
เขาทั้งลิฟต์ทั้งบุญก็ได้บ่
บ่นี่เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ป๋าดาก JO ทู มาพอพี่อาสวัสดีครับยายหนุ่ยครับสวัสดีครับพ่อแหลมไปสายล่ะ ไปทางนอก โอ้ นะครับ ไปทางนอกพะนะ เข้ามาฮอดข้างหลัง นะครับข้างหลังนี่คอสตูมพวกเสียบขนเสียบไอ กำลังอยู่นี่ครับอยู่นี่ มาเห็นเรียบร้อย นะครับ อันนี้สวัสดีครับผู้เอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เอ้าผู้เอมือนี่มีแอดมินมาผู้ใจผู้ใดผู้ใด
มาค่ะอยู่ข้างนอกค่ะแอดอยู่ข้างนอกค่ะพ่อ
บ่ แอดมินอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเนาะ
อุ้งอิงข้างนอกค่ะเขาเลยอยู่
ลุงอิงลุงอิงเข้ามาเข้าเข้ามาข้างหลังแล้ว
เบลเบลว่างคุยไหม
ครับครับโอเคครับ นะเพื่อพามาชม นะครับหลังห้านหลังเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะ ก็มาชมหลังห้านหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาสวัสดีบ๊ายบาย สวัสดียาสุภาพครับผม สวัสดีครับ JO ทู ยา JO ทู ครับผม JO ทู นะครับ โอ้ยแต่ผู้งามๆสวยๆจบๆงามๆเนาะอันนี้ก็จำเล่าได้ดอกน้องเบียร์ แม่แก้ม ไปแน่ละบันอาสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ อืมเอาพี่เด้มาขอกระแสพอยุทธจักหน่อยก็สวัสดีครับ ได้หยังกินแรงเนาะมื้อนี้
เออ
เออ
แล้วตะเวนนะครับแล้วตะเวนแล้ว
แล้วแต่เว้นแล้ว
อันนี้
โอ้
ตัวรับแขกขมวด
ตัวกับแขกเอาแต่ละเจ้าของมัน ฮะแต่ละเจ้าของอันอันร้านอาหารหาแนวอยู่แนวเห็ดหาแนวอยู่แนวอยากทุกข่อยกระเบื้องซุมือซุมือ นะครับ เอา เดี๋ยวเด้อพยุทธขอถ่ายรูปน้ำจักหน่อยนะ ขอบคุณครับผม ช่องป๋าดากเจโอทูเนี่ยฝากน้ำเนี่ยพอยุทธ
เอาเอาฝากให้กำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะขอให้
เออ ครับผม
ให้แสน sub ไว้ไว้เด้อคือแสนแล้ว
โอ้ขอบ โอ้ยพูดตั้งแต่ตุลูดนี่แหละ
เออเดี๋ยวก็จะค่อย
พอท่านได้ฮอดดอก
เดี๋ยวก็สิค่อยเป็นค่อยไป
พอท่านได้ผ่านอยู่พอท่านได้ผ่านอยู่ตั้งแต่ไปอบรมมากคน
ครับ ให้กำลังใจครับให้กำลังใจ
ครับขอบคุณขอยุทธครับ
คร
สัวัสดีครับผมขอบคุณครับ
บ
เอาสวัสดีครับ อันนี้นี่ก่อนหน่อยเสียงสวรรค์ตัวนี้เป็นสาวหน่อยเป็นปันแพง นะครับ บอดว่าผู้สิว่าเขามาหอดง่ายแบบเนาะ
มาเลยดิบอลต้องจะโดนเลยดิ
บ่เราหลายอยู่ในห่าง
เอาเอารถไปจอดคุณครับ
บ่
แม่ทานเราไปน้ำพอแล้วมา
มื่อนี้คือจะเป็นกึ่มๆหลัง
ผมก็เรือนครับผมว่านี่ครับ ผมว่าอยู่รถจนาเรือน
มันขึ้น เออ
จนากับเบยไปแล้ว
แม่นเพราะว่ามันคือจีป่าจีป่าหนาวไหม คือคือจีป่าหนาว
อยู่รถจนาเรือน
กับ แอดมินไผผู้ใดมานำแน่นอน
ไป
แอดมินไหม
ไปที่แอดมินในผมก็จะบ่จักคือเขา
บ่
ป้า ท่านไอ้
บ่เป็นอย่างนี้ผม
แบงค์พันป้ามีทอนไหม
ผม ผมอยากรู้ว่าไอ้
เออหนูอยากได้ไปบ้าน
ผมสิไปโหลดเอาไอ้ไอ้
แต่หนูมีแบงค์พัน
บัตร ไอ้ เจ โอ ทู สองอยู่หม้องใดว่าซั่นนี่สิถามเพิ่นสิเพิ่นให้เพิ่นเอาเข้าปุ่มให้นำซั่นเด้
เครื่องโอนหนูไม่ได้เอามา
ไปถามขอบตาดำ
ขอบตาดำขอบตาหมอ
ขับรถอ่ะ
หนูเหลือแบงค์พันใบเดียวไงหนูแต่หนูอยากได้ไปบ้านมันอร่อย
ขับรถให้ ครับ ขอบคุณหลายๆพยุทธ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับกะผ้ากับมะหัง
จอดในที่เลยจอดในที่จอดเลย เออแล้วเดินมาโน่นโน่นโน่น
โลตัสเลยครับ จอด กะมาหอดจอดถึงนะครับสาวหน่อยเป็นบันแพง สัมภาษณ์คุยกับพอหยุดน้อยหนึ่ง นะครับฝากช่องฝากอย่างเล่า นะครับว่าที่ยากไปหาวัดอยู่จักหน่อยนี่นะเฮ็ดจังใดนะครับเดี๋ยวที่ยากไปหาบอสโจจักหน่อย นะครับพ่อได้ ให้แอดมินเพิ่น เฮ็ด ช่องเฮ็ดหยังดึงเข้ากลุ่มให้นะครับคุณพระคะแนน เห็นแล้ว ครับเห็นแล้ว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  นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ต้อนน้องไว้ซ้ำนี้สักก่อน นะครับฝากพี่ต้อนน้องไว้ซ้ำนี้สักก่อน พอกันไม่คลิปหน้า นะครับพอกันไม่คลิปหน้า เดี๋ยวสิพาไป หาบอสโจ นะครับสิพาไปหาบอสโจ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องสวัสดีครับ เอานะครับ เสียนุ่นมาแล้วเสียนุ่นมาแล้ว
มาถ่ายรูปกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คน นี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ครับป๋าดาก เจ โอ ทู จะเริ่มติดตามให้ไม่ได้ครับ กดไลค์กดติดกด subscribe กดไลค์กดติดตามให้น้ำแน่ป๋าดาก เจ โอ ทู ตรงนี้สวัสดีครับผม